คนภายนอกโดยเฉพาะนักข่าวสงคราม รู้จักชื่อ DKBA หรือกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย เมื่อปลายเดือนธันวาคมปี 2537 พร้อมข่าวการทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลเมียนมา แต่ในทางปฏิบัติทั้งสองฝ่ายก็ยังมีความไม่เชื่อใจซึ่งกันและกัน จนเกิดการปะทะที่มักจบด้วยข้อตกลงใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อปี 2555 รัฐบาลเมียนมาได้เข้าควบคุมพื้นที่ภายในตัวเมืองเมียวดี ขณะที่กองกำลังกะเหรี่ยงที่มีอยู่หลายกลุ่ม ได้รับการจัดสรรให้คุมพื้นที่ด้านนอก ขณะเดียวกันก็มีคำสั่งจากรัฐบาล ให้การนำเข้าสินค้าจากฝั่งไทยทุกชนิด จะต้องขนย้ายผ่านด่านศุลกากร ตามช่องทางสะพานมิตรภาพ เมียนมาไทยเท่านั้น เรื่องนี้ได้สร้างความไม่พอใจกับกองกำลังกะเหรี่ยงทุกฝ่ายที่วางตัวเป็นพันธมิตรกับรัฐบาล